เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ เสียง สาวอ่อนบ้านนา โอ้ สติกเกอร์รัวๆจากน้องเตือนใจนะคะ ทักทายกันไปนะคะเนาะ ทักทายกันไปค่ะ สวัสดีครับคุณกีดวสันต์จากคุณต๋องนะคะ คุณกีดก็พรุ่งนี้ผมไปถ่ายแถวสี่แยก ราชวงศ์วสันต์จ้าถ่ายมาให้เบิ้งแน่คุณกีด คุณต๋องก็สวัสดีแม่จำลองคุณเตือนใจด้วยนะครับวสันต์คุณต๋องเนาะคุณต๋องเพิ่นก็มาให้กำลังใจทุกวันทุกวัน สวัสดีทุกท่านรอบบ้านด้วยนะครับวสันต์เพิ่นว่าเนาะ ทักทายกันไปเนาะพี่น้อง ทักทายกันไป ถ่ายไม่เบิ่งได้เด้อพี่กีด ถ่ายมาให้อันสาวอ่อนบ้านนาเบิ่งได้เด้อ เพิ่นอยู่แต่บ้านนาสาวอ่อนนะ <laughs> อยู่แต่บ้านนาบ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านนอกคอกนา เออ คลิปก็มีแต่คลิปบ้านนอกบ้านนานี่แหละจักว่าจะไปเอาไสเนาะแนวก็คือว่าหั่นล่ะก็สาวอ่อนบ้านนาเนาะ บ่ได้เข้าในเมืองบ่ค่อยได้เข้าในเมืองเลย นานๆจะไปทีเนาะ เออ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ สวัสดีพี่เตือนใจว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ พี่เพชรพี่เพชรสวัสดีครับพี่ออนว่าซั่นเพิ่นว่าพี่เพชรเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่เพชรเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ใส่เสื้อกอให้พี่เพชรก่อน ใส่เสื้อกอให้พี่เพชรก่อนนะคะ ทักทายกันเพิ่นก็ให้กำลังใจดีดีพี่เพชรเนาะ <laughs> สาวอ่อนตัวจริงเสียงจริง เรียกพี่นะคะว่าซั่นบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง สวัสดีครับพี่เพชรว่าซั่นบ่เป็นหยังเรียกจั่งใดก็ได้จ้า ข่อยก็ตั้งชื่อไปซั่นล่ะแต่ข่อยก็ เว้าก็เว้าเด้อข่อยก็อายุหลายแล้วเด้บ่แม่น <laughs> 55 ปี กับ2 เดือน <laughs> สิเอิ้นจั่งใดก็ได้เพราะพี่ออนยังสวยอยู่เลยว่าซั่น <laughs> 55ลูกสาวลูกชายผู้ใหญ่37 ปีแล้วบ่แม่นน้อยเดะไม่ต้องให้ค่าขนม15,000 <laughs> หัวใจละหัวเราะปากกลางปังจากพี่เพชรเออเออเออ <laughs> ถามว่าช่องสาวอ่อนบ้านนานี่เจ้าจะได้หัวเราะได้อุ้ยพี่ออนของน้องจีนมาสัตว์เพิ่นว่าโอ้ยพี่จีนเท่ากับมาสวัสดีค่ะพี่จีนไอติมแซ่บก็สวัสดีพี่เพชรเจอกันอีกแล้วค่ะมาสัตว์รอหกจากคุณ เริ่มที่หกจากคุณพรนะคะ คุณจิตก็สวัสดีเมื่อวานนี้ไปหาปะเบาเบาซูดว่าสันเพิ่นว่าไม่ใช่พี่จีนของน้องออนว่าสันเพิ่นว่าเอ้า ทักทายกันไปเนาะพี่สาวอ่อนเลย55 ปีแล้วพี่น้องดีอีก นี่ค่าบ่าวสิ <laughs> เห็นกันอีกว่าสวัสดีครับพี่สุภาพรจากคุณกิตนะคะ แอดมินมาแทนบ่าวเสียงค่ะว่าสั่นจากไอติมแซ่บเนาะ5 5 52 2 เดือน คุณสาวออนว่าสั่นค่ะคุณเพชรว่าสั่นจากพี่จินนะคะ ดีค่ะคุณกีดว่าสั่นจากพี่เพชรนะคะ คุณไอติมก็สวัสดีพี่กีดว่าสั่นเพิ่นว่าเอาทักทายกันเนาะคุณสุภาพรก็ทักทายทุกคนนะคะ สาวอ่อน55 2 เดือน แม่นบ่ฮะ ใช่2 เดือน <laughs> ฝากเพื่อนๆเติมหลังคาผมด้วยนะครับจากคุณกิตนะคะกิตนาของเรา นี่คือบ้านรองของบ่าวเสงค่ะรู้แล้วค่ะ แอดมินมาแทนแอดมินเพิ่นมาแทนเด้อบ่าวเสงบ่าวเสงไป อันนั้นบ่ไปเก็บสมบ่สวัสดีค่ะ พี่สุภาพรมาสันจากพี่จินนะคะกำลังใจให้กันสำคัญสุดๆจากพี่เพชรนะคะ พี่กิตก็สวัสดีครับ JR ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาทักทายกันไปเนาะ